คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามเบิ่งเด้อ ดีจ้า มื้อนี้มาพบกับหนูหิ่นพันล้านกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้หนูหินจะพามาเล่นสล็อตโจ๊กเกอร์เนาะจ้า เกมเทศกาลโชคลาภเนาะจ้า ค่ายjokerเนาะจ้า เฮากดเข้ามาที่เกมกันเลยนะจ้า เฮาก็มากดเริ่มเกมกันเลยจ้า มื้อนี้หนูหินเอาทุนมาสองร้อยบาทเนาะจ้า มื้อนี้หนูหินจะพามาปรับ bet อยู่ที่ขั้นต่ำเนาะจ้าห้าบาทจ้า มื้อนี้ผู้ใดสามารถเล่น bet หลายบาทขึ้นไปก็ได้เนาะจ้า มื้อนี้หนูหินจะพามาปรับสิบรอบไปกันก่อนเนาะจ้า มื้อนี้หมุนสิบรอบไปกันก่อนจ้า มาเบิ่งจ้า มื้อนี้หมุนสิบรอบเราจะได้รางวัลหยังแตกบ่เนาะจ้า เราสามารถปรับ bet เท่าใดก็ได้เนาะจ้า bet ขั้นต่ำก็อยู่ห้าบาทเนาะจ้า เราสามารถเล่น bet สูงกว่านี้ก็ได้เนาะจ้า ทุนเราเข้ามาเล่นเราสามารถเอามาเล่นสองร้อยหรือร้อยหนึ่งหรือก็หลายกว่านี้ก็ได้เนาะจ้า เราก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า เกมนี้เป็นเกมใหม่เนาะจ้า เกมใหม่ของโจ๊กเกอร์เนาะจ้า หนูหินก็เพิ่งเล่นเนาะจ้า เพิ่งเคยเล่นเนาะ ก็มาเบิ่งกันไปเรื่อยๆจ้า มื้อนี้สิมีรางวัลหยังแตกบ่เนาะจ้า มื้อนี้เราสิได้ค่ากับข้าวบ่เนาะจ้า อ่ะ เรากดรอบหมุนอ่ะสิบรอบหมดแล้วเราก็ลองมาปรับมือเบิ่งนะจ้าว่าเราจะได้รางวัลเข้าบ่เนาะจ้า ลองปรับมือไปกันเรื่อยๆเนาะจ้า เกมนี้มีห้าช่องเนาะจ้า มีตัวอักษร มีโคมไฟ มีซองแดงเนาะจ้า มีรูปส้มเนาะจ้า ในตัวเกมกับเล่นง่ายเนาะจ้า กดไปเรื่อยๆเนาะจ้า เบิ่งจ้า เข้าเกมยังบ่จ้า ตอนนี้เกมยังบ่ทันได้เข้าเนาะจ้า เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า เข้าบ่จ้า หัวสิงโต หัวสิงโต หัวสิงโตเข้ามาจักบาทจ้า ยี่สิบบาทเนาะจ้า หัวสิงโตเข้ามายี่สิบบาทเนาะจ้า อ้าว เรากดกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า เบิ่งกันไปเรื่อยๆยาวๆเนาะจ้า ยังบ่เข้าเนาะจ้า เกมยังบ่เข้า เข้าบ่จ้า เอาเกมยังเข้าจ้า โบนัสเข้าจ้า โบนัสเข้า มาเบิ่งจ้า มื้อนี้จ้า โบนัสเข้า เรามีให้เลือกเนาะจ้า เรามีให้เลือกเนาะจ้า เราจะมาเลือกเบิ่งว่ามื้อนี้เราเปิดเราจะได้หยังเนาะจ้า ถ้าเปิดได้รูปคือกันสาม สามรูปเนาะจ้า ก็จะได้รางวัลของรูปนั้นเนาะจ้า มาเบิ่งจ้า มื้อนี้หนูหินจะเปิดได้รูปหยังเนาะจ้า จะได้รางวัลกันจักบาทเนาะจ้า เราเลือกเปิดแผ่นป้ายใดก็ได้เด้อจ้า อ้าว เราก็มาเปิดกันไปเรื่อยๆจ้ามื้อนี้ ถ้าเข้าสามรูปภาพเนาะจ้า ภาพคือกันเนาะจ้า เราก็สิได้รางวัลตามรูปภาพนั่นเนาะจ้า มาเบิ่งจ้าหนูหินจะได้รางวัลหยัง อ้าว มื้อนี้หนูหินได้รูปปลาเนาะจ้า มาเบิ่งจ้ารูปปลาเราจะได้รางวัลกันจักบาทจ้า สองร้อยสี่สิบบาทเนาะจ้า มื้อนี้เราได้รางวัลรูปปลาโบนัสได้สองร้อยสี่สิบบาทเนาะจ้า ไปกันต่อจ้า ไปกันต่อ เราก็มากดไปกันต่อเนาะจ้า มาเบิ่งจ้ารางวัลหยังสิเข้าอีกเนาะจ้า หัวสิงโตเข้าอีกแล้วจ้า ได้สามสิบสองบาทเนาะจ้า หัวสิงโตเข้ามาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะจ้า ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสามร้อยกว่าบาทแล้วเนาะจ้า อ้าว เข้าอีกแล้วจ้า เข้าอีกแล้วจ้า เข้ารางวัลโบนัสอีกแล้วจ้า รอบนี้เรามาเลือกเบิ่งจ้า เรามาเลือกเบิ่งว่าเราจะได้รูปหยังเนาะจ้า รอบนี้เราจะได้รูปหยังเนาะจ้า เราจะได้รางวัลแตกกันจักบาทเนาะจ้า อ้าว ขึ้นมาสองรูปแล้วจ้า อีกรูปหนึ่งสิได้คือกันบ่จ้า อ้าว ยังบ่ได้เนาะจ้า ได้บ่จ้า ได้รูปหยังจ้า อีกรูป รูปหยังสิออกจ้า รูปหยังออก รูปหยังออกจ้า ได้ดอกบัวเนาะจ้า ดอกบัวทองจ้า มาเบิ่งจ้า ดอกบัวทองได้จักบาทเนาะจ้า โอ้ ดอกบัวทองได้ร้อยหกสิบบาทเนาะจ้า ถ้าได้เป็นรูปสีแดงเราก็จะได้รางวัลหลายอยู่เนาะจ้า แต่อันนี้เราจับได้รูปดอกบัวทองเนาะจ้า ได้เพิ่มขึ้นมาร้อยหกสิบบาทเนาะจ้า กลับไปกันต่อเนาะจ้า ฝากถึงท่านใดที่อยากเข้ามาสมัครเล่นเกมกับหนูหิ่นพันล้านนะจ้า คลิกลิงก์ด้านล่างนะจ้าที่หนูหินปักหมุดไว้ให้ เข้ามาสมัครกันหลายๆนะจ้า เบิ่งกันไปเรื่อยๆจ้า ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วจ้า สี่ร้อยกว่าบาทแล้วเนาะจ้า เอ้า รางวัลหยังแตกจ้า รางวัลเข้าจ้า เพิ่มมาร้อยหกสิบบาทจ้า ไปกันต่อเนาะจ้า อ้าว ได้ตัวเลขขึ้นมาบ่จ้า รางวัล free spin เขาจะเข้าบ่จ้ามื้อนี้ ได้ตัวเลขหัวสิงโตขึ้นมาแปดบาทเนาะจ้า ไปกันต่อเนาะจ้า เข้าบ่จ้า ยังบ่เข้าเนาะจ้า กดกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า เพื่อเราจะได้รางวัล เอาได้บ่จ้า หัวสิงโตเพิ่มขึ้นมาอีกแปดบาทเนาะจ้า เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วจ้า เรื่อยๆเนาะจ้า อ้าว เราจะได้รางวัลหยังบ่จ้า เข้าบ่ ยังบ่เข้าเนาะจ้า ยังบ่เข้าสักช่องเนาะจ้า ไปกันต่อจ้า เข้าบ่จ้า เข้า เข้าบ่จ้า เข้าบ่ ยังบ่เข้าเนาะจ้า ถ้าตัวอักษรจีนเข้านี่ก็ เฮาก็ได้อยู่เนาะจ้า ได้เข้า free spin เนาะจ้า เฮาสิแตกบ่มื้อนี้เฮามาเบิ่งกันจ้า ตอนนี้ก็กดไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้า เข้าบ่จ้า เข้า เข้า จักช่องจ้า เข้าแล้วจ้า หาจ้า ตัวอักษรจ้า ตัวอักษรเข้าจ้า เข้า free spin เนาะจ้า ตัวอักษรเข้า ตัวอักษรเข้าหาช่องเลยเนาะจ้า เฮาได้มาเพิ่มขึ้นแล้วเนาะจ้า สองร้อยบาทเนาะจ้า เข้าตัวอักษรหาช่องเลยเนาะจ้า เฮาได้เพิ่มมาสองร้อยบาทแล้วจ้า มาเบิ่งจ้า สิบรอบ free spin เฮาจะได้รางวัลหยังเพิ่มจ้า ไปเริ่มกันเลยจ้า เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะจ้ารอบ free spin รางวัลหยังจะแตกบ่เนาะจ้า เฮาจังได้รูปรูปเด็กเข้าบ่จ้า เฮาจะได้รูปเด็กน้อยเข้าบ่ ยังบ่ได้เนาะจ้า กับไปกันเรื่อยๆ ได้รูปหยังเข้าบ่จ้ารางวัลเพิ่มขึ้นบ่จ้า ตอนนี้อยู่อยู่สองร้อยแปดบาท เอ้า ได้เพิ่มค่ะ ผลผลส้ม รูปส้มขึ้นมาแล้วจ้า รูปส้มได้มาแล้วจ้า เป็นสองร้อยหกสิบบาทเนาะจ้า ไปกันต่ออีกสามรอบเนาะจ้า ได้บ่จ้า สองรอบสุดท้ายเนาะจ้า สองรอบสุดท้ายได้บ่จ้า เหลือรอบสุดท้ายแล้วเนาะจ้า รอบสุดท้ายได้บ่รอบสุดท้ายจ้า รอบสุดท้ายบ่ได้เนาะจ้า มื้อนี้ก็ได้รางวัลรวม free spin สิบรอบมาทั้งหมดเนาะจ้า ได้สองร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะจ้า มื้อนี้ เอามื้อนี้ฮะ ก็มาหยุดพอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า มื้อหน้าค่อยเข้ามาเล่นใหม่เนาะจ้า มื้อนี้หนูหินก็ได้รางวัลรวมทั้งหมดมาเนาะจ้า เจ็ดร้อยสี่บาทเนาะจ้า มื้อนี้เอาทุนมาสองร้อยบาทเนาะจ้า มื้อนี้ก็ได้กำไรมาห้าร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคเนาะจ้า เอามื้อหน้าค่อยเข้ามาเล่นกันใหม่เนาะจ้า มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า หนูหินขอตัวไปกดตังออกก่อนเนาะจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูหินได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ้า หรือสิคลิกลิงก์ด้านล่าง ที่หนูหินปักหมุดไว้ให้เข้ามาสมัครกันหลายๆเด้อจ้า หรือสิ add on เจ็ดสี่เจ็ดมาพูดคุยกันได้จ้า ขอบคุณเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการค่ะ